ผู้มีบุญทุกคน
ท่านกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าบุญ คือเบื้องหลังของความสุข บุญ คือเบื้องหลังของความสำเร็จ บุญบุญ คือเบื้องหลัง ของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ภาคนครหลวงแปด มีคุณพรรณรายวานิชยากุลานนท์ เชื่อในบุญเนี้ย โยมอายุมากแล้ว ท่านทำบุญอย่างสม่ำเสมอเลย ยินดีในบุญ ปรารถนาในบุญ แต่ทำบุญแต่ละครั้ง ต้องอธิษฐานก่อนนะ ใจ ของโยมต้องใสก่อนนะ โยมทำบุญ กับภาคนครหลวงแปดนี่เป็นระยะเวลายาวนาน อยู่กับคุณฉือ สุเพียงพิษเป็นระยะเวลายาวนาน โยมแก่แล้ว อยากได้บุญเยอะๆ อยากมีความสุข อยากให้บุญ เป็นดวงที่ใส ติดที่ศูนย์กลางกายของโยมตลอดไป วันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ตรงกับวันพุธที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้เป็นเจ้าภาพ ในโครงการของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี คือคุณโยมพรรณราย วานิชยากุลานนท์ สุภาพสตรีที่ปฏิบัติธรรมมายาวนานเลยนะ ยาวนานที่สุด ท่าน เวลาโยมมีความทุกข์ โยมก็อาศัยธรรมะนี่ ในการที่จะหล่อหลอมตัวเอง ให้เข้มแข็ง ให้มีสมาธิ โยมเลยปฏิบัติสมาธิเป็นประจำ บุญโยมก็ทำนะ โยมเชื่อในบุญ เพราะโยมเชื่อใน พระคุณเจ้า ในท่านผู้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส ท่านผู้มีความใส ท่านผู้มีความสว่าง ท่านผู้มีความเบิกบานใจ โยมปฏิบัติธรรมแนวนี้ ยึดถือความใส อยู่ในความใส ให้บุญติดอยู่ในความใสอย่างนี้เสมอเสมอเสมอ วันนี้โยมเป็นเจ้าภาพ เกี่ยวกับเรื่องปลาสลิด มีปลาสลิด มีต้มยำ ดังกล่าวแล้ว ขอบุญกุศลที่โยมได้มีโอกาสทำ จงทำเพิ่มบุญบารมีให้โยมมีความใสยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยอานุภาพบุญดังกล่าว ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าสุขโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ขอดวงบุญที่ใส จงเพิ่ม เป็นบุญที่ใสอยู่ในดวงใจของ คุณพลลายวานิชยากุลานนท์ ขอให้ท่านถึงธรรม มีบุญกุศลหนุนนำ ถึงธรรมในชาตินี้ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี